อืม
เพราะใจ
เออเข้า
ของห่วงถึง เตรียมใจทำ
อืม
ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้ ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
เออ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
จะพูดสักทีได้ไหม เดี๋ยวเราฟังให้ดีให้ดีก่อน
ก็อย่าไปเชื่อ
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแหได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออ
เออ
ก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
น้องหมูแดงล่ะ
เออแล้วแบบนี้
เออเออเออแล้ววันนี้
หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหน
มันก็เรื่องค็อกเทล
ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีพิธีไว้ใจของแพทย์วงเทียกองของโอมค็อกเทล
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
12 shoes.
10
And
2
is
12. 12. 12.
12 eggs.
6
And
6
is
12.
อืม
That's a dozen. 12. 1.
อืม
2.
อืม อืม
3.
เกลอ
4.
วิท
5. 6. 7.
อ๋อ
8. 9. 10. 11.
อื
12.
ม ผัวเก่าคนนี้ สู้ๆนะผัวเก่า
1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock,
อื ม
4 o'clock, 5 o'clock,
อืม ขอโทษครับ
tick tock, 7 o'clock,
เราอดทนนะ
8 o'clock, 9 o'clock, tick tock, 10 o'clock, 11 o'clock,
อื
12 o'clock, tick tock.
ม
12. ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างหรือไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอะแย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ มีปัญญาซื้อรถอะก็ช่วยมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนให้บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด 4G นะคะคุณ
เออฉันอยู่ตรงนี้
ฝากไว้ก่อนเถอะวะ
ไม่สนกับปีกระปอย
แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
อินไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะ พี่งก
ไปป่ามี่ไปเลย
ไปเลย
ซิลิโฟ
ครึ่งหนึ่งของเด็กไทยนี่
ค่ะ นิสัยไม่ดี เห็นแก่ตัว
ครับ อะไรก็พิมพ์ ไปตะวันยอง อะไรหัวเก้าตัวเองก็สอนใช้ตัวเองใช่ทำไมขอเพลงลูกทุ่ง
นี่ไง
นี่ โอ้นี่แกเพลงลูกทุ่งของสอนใจจริงๆทุกคนมาดูเลยมาดูเลย ใกล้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 สนว่าทะเลาะกันใช่ไหมไม่เรามาเพลงเขายังคำมูเคียวไม่ใช่นะ มือลั่นเหรอแท้ อ้าวเพลงลูกทุ่งเองคนจนกันสนว่าได้นะ
Introducing Grammarly.
ไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
พี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ได้เวลาเราจะไปจะขอให้เอาไว้อย่างนี้เช่นใจที่หอยจะแม่ให้คือไม่ใช่ลงเลยก็ได้ไปลงตาโตโอ้ยแมวพี่ขอร้องครับผมจะคอยเปิดเพลงให้ใครได้ใกล้ๆเขาคนให้รักใครไม่สุดเลยนะครับผมจะร้องให้กับเสียงและก็ให้ที่สุดนะคะอย่างงูและไม่อยากไม่ไปฟังส่งกับพี่เขาไปก่อนฉันว่ากับฉันเหรอครับเขาไม่มีฟ้าเพลงส่งกับพี่เขาไปนะครับเพราะฉะนั้นแกก็ไม่ต้องมาพี่อ่อนถ้าไก่เรา โน่นไปคุยกับพี่แสดงมาพี่ว่าเออเราว่าสุดนะครับจะพาไปกันนะคะเรื่องอารมณ์นี่ของบ้านไป ไม่ต้องไปเลยดีกาก้าโอ้ยเฮ้ยเบื่อมากอะไรประมาณนี้